นี่คือต้นกระท้อน เราจะเห็นว่ากระท้อนจะเป็นไม้ทรงกลาง เป็นไม้ทรงพุ่ม เป็นไม้ผล จะให้ผลผลิตในช่วงเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ขณะนี้ก็มีดอกนะครับ กระท้อนทั่วไปเราก็ปลูกไว้กินผล พอเสร็จแล้วก็เราก็จะห่อ จะทำให้ผิวกระท้อนเนี่ยสวย แต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงการปลูกกระท้อนเพื่อกินผล จะคุยเรื่องการปลูกกระท้อนแนวใหม่ ปลูกเพื่อใช้เนื้อไม้ กระท้อนมีเนื้อไม้แดงสวยมาก สีแดงสดออกส้มๆ เพื่อใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์ สักครู่นะฮะ ผมจะเห็นทรงพุ่มนี้นะครับ เป็นทรงพุ่มธรรมดา แล้วผมจะให้ผมจะเด็ดเนื้อไม้มา อันนี้คือเนื้อไม้กระท้อน เนื้อไม้กระท้อนสีอย่างนี้เลย เนื้อไม้กระท้อนสีอย่างนี้นี่ หลักคิดใหม่กรอบคิดใหม่วันนี้เราจะปลูกกระท้อนเพื่อใช้เนื้อไม้ ไปดูการปลูกทรงพุ่มเพื่อใช้ผล ก็จะมีผลอย่างนี้ ลองให้ลองตามมาดู ลองกล้องตามมาดู อันนี้เป็นการปลูก เป็นการปลูกกระท้อนเพื่อใช้เนื้อไม้ ทรงก็จะสูง ทรงก็จะสูง อันนี้เพื่อใช้เนื้อไม้ ตัดแต่งกิ่งให้มีต้นลำต้นเทียว เพื่อใช้เนื้อไม้ ทรงแรกกลางกว้างเพื่อให้รับแดด ใช้เพื่อให้เกิดผล แต่นี่วัตถุประสงค์เพื่อใช้เนื้อไม้ ดูต้นที่สามนะครับ ดูต้นที่สามตามมาดู นี่ก็เช่นเดียวกัน นี่ก็เช่นเดียวกัน เป็นไม้ที่ใช้ในการปลูก ก็คือกระท้อนเพื่อใช้เนื้อ เป็นหลักคิดใหม่กรอบคิดใหม่สองมูลค่าสองคุณค่าด้วยกัน มูลค่าแรกก็คือใช้ผลของกระท้อนในการบริโภคในการส่งไปขาย คุณค่าที่สองใช้เนื้อไม้ของกระท้อน เมื่อกระท้อนอายุประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย เราพร้อมที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนผลผลิตของกระท้อนจากผลผลิตที่เป็นมูลค่าของผลของลูก มาเป็นผลผลิตที่เป็นมูลค่า หรือเป็นรูปของเนื้อไม้ นี่คือหลักของการปลูกต้นไม้แก้หนี้แก้จน นอกจากยางนาแล้วเรายังมีไม้ที่ผสมผสาน อย่างเช่นกระท้อน เป็นการปลูกเพื่อใช้เนื้อไม้ หลักคิดใหม่แนวใหม่ของเศรษฐกิจที่พึ่งพิงธรรมชาติ คือแปลงทรัพยากรธรรมชาติเป็นทุนครับ